สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นเก้าเด่นรองหกเลขชุดสามตัวเก้าสามหก เจ็ดสามแปด สองหกเจ็ด สามหกแปด ห้าหกเก้า สองเก้าเจ็ด สี่แปดเจ็ด หกเก้าสาม เลขชุดสองตัวหกเจ็ดหกแปด สามหกสามแปด หกเก้าเก้าเจ็ด แปดเจ็ดเก้าสาม แปดสามหกสาม สองเก้าเจ็ดสาม ระวังเบิ้ลหามสองเก้าเก้า เก้าเก้า เก้าหกหก หกหก ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขเด่นและเลขชุดสองตัวแปดหนึ่ง เข้าสองตัวบน คู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่สิบหกเมษายน ให้เลขเด่น สามศูนย์เก้าสี่หกห้านำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุดสองตัว สามสี่สามห้าสามหกสามเก้าสามศูนย์ สี่ห้าสี่หกสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์ หกเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์ เลขนำลาภอาจารย์ช้างงวดวันที่สิบหกเมษายน ให้เลขเด่นห้าเด่นรองแปดหนึ่ง เลขชุดสามตัวห้าแปดหนึ่งห้าสองเก้า แปดสามสี่ แปดหกห้า แปดสี่เจ็ด ห้าหกสองห้าสี่ศูนย์หนึ่งสองหก หนึ่งห้าแปดหนึ่งเจ็ดสอง เลขชุดสองตัวห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า แปดศูนย์แปดสองแปดสามแปดหก หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ระวังเลขเบิ้ล ห้าห้าแปดแปดหนึ่งหนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขเด่นแปดเข้าหลักสิบบน สี่เข้าหลักร้อยบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ